การสวดสาธยายที่บอกไปแล้วว่าบางคนบอกเอ๊ะสวดอย่างไงนะจะทำให้เราเข้าถึงธรรมได้ให้บรรลุธรรมได้ ในข้อความนี้มีปรากฏอยู่ในวิมุตตายตนะสูตรในอังคุตตรนิกายปัญจกะสักกะนิบาตเนี่ยนะ ว่าด้วยเหตุแห่งวิมุตติเหตุแห่งความหลุดพ้น ที่จริงมันมีอยู่ห้าข้อนะแต่ว่าเราจะตัดไปที่ข้อที่สามเลยเพราะว่ามันเป็นข้อที่จะกล่าวถึงวันนี้ ในข้อที่สามเนี่ยจะเป็นการกล่าวถึงเรื่องของการสวดและเป็นกุญแจสำคัญว่า สวดมนต์จนเห็นธรรมทำอย่างไร ศาสดาหรือเพื่อนพรหมจารีผู้ตั้งอยู่ในฐานะครูบางรูปไม่ได้แสดงธรรมแก่ภิกษุแม้ภิกษุก็ไม่ได้แสดงธรรมตามที่ตนได้สดับมาตามที่ตนได้เรียนมาแก่ผู้อื่นโดยพิสดาร แต่ภิกษุสาธยายธรรมตามที่ตนได้สดับมาตามที่ตนได้เรียนมาโดยพิสดาร เธอรู้แจ้งอรรถรู้แจ้งธรรมในธรรมนั้น ตามที่ภิกษุสาธยายตามธรรมที่ตนได้สดับมาตามธรรมที่ตนได้เรียนมาโดยพิสดาร เมื่อเธอรู้แจ้งอรรถรู้แจ้งธรรมย่อมเกิดปราโมทย์ เห็นไหม คือแม้ท่านบอกว่า เอ่อ เราไม่มีโอกาสได้ฟังไม่มีโอกาสได้ฟังธรรมไม่มีโอกาสได้แสดงธรรม แต่เรามีโอกาสได้สาธยายธรรม ที่ได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้เรียนมา โดยพิสดารเราฟังกันมาเนี่ยเอามาสวดสาธยายตามที่สดับมาเนี่ยได้เรียนมาเนี่ย จนกระทั่ง รู้แจ้งหมายถึงว่า สวดไปแล้วก็เข้าใจความหมายของบทสวดนั้นๆรู้แจ้งอรรถรู้แจ้งธรรมในธรรมนั้น ตามที่ภิกษุสาธยายตามที่ตนได้สดับมาตามที่ตนได้เรียนมาโดยพิสดาร เห็นไหมเมื่อรู้แจ้ง รู้แจ้งอรรถรู้แจ้งธรรมย่อมเกิดปราโมทย์เมื่อเกิดเมื่อมีปราโมทย์ย่อมเกิดปีติเห็นไหม เอ่อเมื่อปราโมทย์คือสวดแล้วปลื้มเนี่ยปราโมทย์นี่แปลความหมายภาษาไทยเข้าใจง่ายๆเลยสวดแล้วปลื้มไหม ถ้าสวดจนกระทั่งปลื้มสวดอย่างเข้าใจด้วยนะสวดเข้าใจโอ้ยสวดไปแล้วมีความรู้สึกปลื้มเราได้สวดสาธยายธรรมะพระพุทธเจ้าเป็นปฐมเทศนาไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆเราเกิดมาก่อนนี้นะตายไปก่อน ก็ไม่มีโอกาสได้สวดเกิดมาทีหลังถ้าเกิดว่าพุทธศาสนาเสื่อมสูญหายไปแล้วไม่มีโอกาสได้สวดตอนนี้เราเกิดมาจังหวะที่มีคำสอนพระพุทธเจ้ายังปรากฏอยู่แม้พระองค์ปรินิพพานแล้วก็เกิดความปลื้มปิติยินดี แม้เราเกิดในประเทศไทยประชาชนคนไทยเอ่อ ตั้งหลายล้านนะ มีสักกี่คนที่มีความใส่ใจในการสวดแต่หนึ่งในนั้นเป็นเรานี่เห็นไหมเราเป็นผู้มีบุญญาธิการนึกขึ้นไปก็ปลื้มปิติยินดีเนี่ยปลื้มปลื้มก็เกิดเมื่อเกิดความปลื้มก็เรียกว่าเกิดปราโมทย์เมื่อเกิดปราโมทย์ก็เกิดปีติใช่ไหมพอปลื้มมากเข้ามากเข้า ขนพองสวดไปเลยขนลุกขนพองสวดจนกระทั่งปีติเนี่ยเคยเกิดเคยเป็น เอ่อเวลาสวดไปนำสวดเอ๊ะ คือมันฟังแล้วมันไพเราะไงฟังแล้วสึกว่าเสียงมันก้องกังวานสวดจนขนลุกอ่ะนี่เขาเรียกปีติ เมื่อใจมีปีติ กายย่อมสงบใช่ไหมกายย่อมสงบเธอมีกายสงบย่อมได้รับความสุขก็ที่พอพอเกิดปีติเขาเรียกสวดจนกระทั่งขนลุกขนพองเสร็จปุ๊บใจเราจะมีความจะมีความสุขขึ้นมาเลยบางคนน้ำหูน้ำตาไหล บอกเอ๊ะมันสุขยังไง แปลกดีเหมือนกันปลื้มเขาเรียกปราโมทย์ปีติปีติแล้วก็สงบสงบมันจะเกิดสมาธิเนี่ย ย่อมได้ความสุขเมื่อมีความสุขจิตย่อมตั้งมั่นเนี่ยพอเราสวดไปขนลุกขนพองน้ำหูน้ำตาไหลไหลด้วยความปลื้มนะไม่ได้ไหลด้วยความเสียอกเสียใจอะไรนะ จิตมันก็จะนิ่ง นี้เป็นเหตุแห่งวิมุตติประการที่สามนี่การสวดสาธยายเนี่ยเป็นเหตุวิมุตติแห่งการที่สาม ซึ่งเป็นเหตุให้จิตของภิกษุผู้ไม่ประมาทมีความเพียรอุทิศกายและใจอยู่ที่ยังไม่หลุดพ้นย่อมหลุดพ้นอาสวะที่ยังไม่สิ้นไปย่อมถึงความสิ้นไปหรือเธอย่อมบรรลุธรรมอันเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมที่ยังไม่ได้บรรลุ เห็นไหมนี่เป็นการสวดสาธยายที่จะให้ถึงธรรมได้ตามที่หลวงพี่บอกไปแล้วว่ามันมีหลักในการสวดอยู่